พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อุปสรรคสำคัญในการทำงานของตำรวจก็คือความท้อถอยและความหวั่นเกรงอิทธิพลต่างๆซึ่งเป็นเหตุบั่นทอนความฉลาดสามารถในตนเอง กับทั้งความเที่ยงตรงต่อหน้าที่อย่างร้ายกาจในเรื่องนี้ขอให้แต่ละคนระลึกว่า ตำรวจนั้นเป็นฝ่ายที่ตั้งอยู่ในความถูกต้องเป็นธรรมย่อมอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าผู้ทำผิดและสามารถปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ให้สมบูรณ์ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่มีทุจริตชนคนใดจะเอาชนะความดีและความสามารถของตำรวจได้
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณี ต่อประชาชน อดทน ต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตน ในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติร ติด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพ สถาบันคือชาติศาสตร์กษัตริย์ที่เรายืนหยัดปกป้องเธอทู ธรรมาภิบาลมุ่งมั่นเป็นทุนเพิ่มพูนแรงหนุนจากสังคม เพื่อหน้าที่ทุ่มเทด้วยศรัทธาพี่น้องปวงประชาจึงเป็นสุขสม ตำรวจเราคือมืออาชีพน่าชื่นชมอยู่ในใจของสังคมตลอดเวลา มาเถอะเพื่อนของเราตำรวจสังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชาติ ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพมาเถอะเพื่อนของเราตำรวจสังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชาติ ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพ ตำรวจแห่งชาติ
ควรวางแผนชีวิตหลังเกษียณอย่างไรให้มีความสุขคะอันที่หนึ่งคุณโยมดูแลสุขภาพของเราให้ดี อย่าไปคิดว่าอายุเยอะแล้วเกษียณแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจไม่ออกกำลังกายปล่อยให้อ้วนเพละไปเนี่ย จมจ่อมอยู่กับบ้านนั่งซึมเศร้าเหงา อย่างนี้แล้วเราก็บางทีปีสองปีตายเลยต้องออกกำลังกายให้แข็งแรงไปเดินก็ได้ไปวิ่งก็ได้หรือว่าไปเล่นอะไรบางอย่างหาที่ทำให้เราได้เคลื่อนไหวร่างกายร่างกายแข็งแรงและใจก็สบายมีความสุขด้วย อันที่สองคือ ให้วางแผนการเงินให้ดีถ้าหลังเกษียณแล้วเรามีความมั่นคงทางการเงินนะก็จะไม่เครียดแต่ถ้าเกิดหลังเกษียณรายได้ก็ลดลง บางคนถ้าไม่มีบำเหน็จบำนาญเนี่ยรายได้หมดไปเลยเนี่ย แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงมันก็กังวลมันก็เครียดมันก็ไม่มีความสุข อันที่สามคือ ให้ ตั้งใจปฏิบัติธรรมเราเกษียณแล้วมีเวลาว่างมากขึ้นอย่าปล่อยเวลาสูญเปล่าแบ่งเวลามาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยเป็นการเติมบุญให้เราทำอย่างนี้แล้วก็เวลาหลังเกษียณมีคุณค่ายิ่งกว่าเวลาก่อนเกษียณอีกนะ เพราะบุญกุศลที่เราสร้างขึ้นน่ะจะเป็นที่พึ่งของเราเองจริงๆทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า ข้อที่สี่คือ ถ้ายังมีเวลาเหลืออยู่เนี่ยก็หากิจกรรมที่เป็นประโยชน์ทำ ประโยชน์ต่อครอบครัวก็ได้ประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมก็ได้งานอาสาสมัครก็ได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าไม่เหงาและไม่ปล่อยให้ผ่านไปเปล่าๆเจริญพร
ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน